บรรยากาศ เอ็นจอย โฮม เฟสแปด อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ยามเย็น ท้องฟ้ายังสวยงามอยู่นะครับนี่ บรรยากาศปลอดโปร่งโล่งสบายมากๆ เอ็นจอย โฮม เฟสแปด อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาของเรา พิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมา สองร้อย เมตร อยู่ด้านซ้ายมือติดถนนลาดยางเลยนะครับ มี แปดทับหนึ่ง เจ็ด หลัง แปดทับสอง อีก เจ็ด หลัง ตอนนี้เรากำลังเริ่มได้ สี่ หลังแล้วครับ จะตีผังเพิ่มเร็วๆนี้อีก สอง หลังนะครับผม นี่ สวัสดีทักทายนะครับ ผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดี หนึ่ง ปีร้อยล้านนะครับ ท้องฟ้าสวยมากๆ บรรยากาศยามเย็น วันนี้มีนัดหมายลูกค้าที่น่ารักมาเยี่ยมชมโครงการด้วยนะครับ กำลังดูบ้านหลังที่หนึ่งอยู่ กำลังดูบ้านหลังที่หนึ่งอยู่ กลยุทธ์ที่เราใช้ก็คือกรณีเพื่อนแนะนำกันมา เพื่อนบอกต่อเพื่อนเราก็จะให้ค่าแนะนำนะครับ หลังละ หนึ่งหมื่น หลังละ สองหมื่น ตามความเหมาะสม ลูกค้าที่กำลังดูบ้านอยู่ณช่วงเวลานี้ Enjoy Home Phase แปด ก็เกิดจากการที่ลูกค้าเดิมแนะนำเพื่อนมา อ่า เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะตัดสินใจยังไง แต่รับรองเรามีค่าแนะนำให้แน่นอน นี่คือกลยุทธ์ที่เราใช้นะครับ เวลาเพื่อนเขาแนะนำกันมานะครับ เราก็ให้พิส่งพิเศษเขา แต่ก่อนที่จะเกิดการแนะนำคืออะไรรู้ไหมครับ ก่อนที่จะเกิดการแนะนำเราจะต้องดูแลลูกค้าเดิมของเราให้ดีก่อน <coughs> เราจะต้องดูแลตัวเขาให้ดีก่อน เขาถึงจะกล้าแนะนำเพื่อนเขามา นี่คือคีย์สำคัญของมันเข้าใจไหมครับ ทุกๆคนก็อยากที่จะแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนเขาให้กับคนที่เขาเป็นห่วงนะครับ นี่วันนี้เรามีนัดหมายลูกค้ามาเยี่ยมชมบ้านตอนเย็นด้วยนะครับ น้องบอสสวัสดีครับผมโบกมือหน่อยครับ น้องเบสสวัสดีครับ น้องบอสมาเปิดไฟรอลูกค้า ที่จริงลูกค้ามาถึงก่อน <laughs> เพราะเราแวะเดอะมอลล์กันหน่อยนึง พอดีเขาเพิ่งแจ้งมา เพิ่งแจ้งมา ท่านเจ้าของบ้านเฟสห้านะครับ แนะนำเพื่อนมาดู ขอบคุณมากๆ เมื่อเช้านี้ก็มีท่านเจ้าของบ้านเฟสเจ็ดหรือเปล่าแนะนำเพื่อนมาดูเหมือนกันตอนช่วงเช้าตอนเย็นก็อีกหนึ่งหลัง โอ้โห ลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆ ยังไม่ได้ขึ้นป้ายนะครับนี่ยังไม่ได้ขึ้นป้าย ยังไม่ได้ยิงโฆษณาอะไรเยอะแยะนะ บ้านสวยๆยามเย็น บ้านสวยๆยามเย็น Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาสวัสดีครับคุณนัทคุณรณรงค์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์บ้านของโครงการ Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาด้วยครับผม บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกขนาดใหญ่สองที่จอดรถ หนึ่ง สองเนี่ยห้าสิบสามตารางวาสามถึงหก ห้าสิบเจ็ดตารางวาหลังที่เจ็ด หกสิบห้าตารางวา <coughs> อ่าน้องเบส อ่า เอฟ ซี ทีมงานถามว่าหายดียังครับ หายดีละอ่ากดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยนี่น้องเบสนะครับ เป็นไข้นิดหน่อย น้องบอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บรรยากาศดีไหมที่ Enjoy Home เฟสแปดของเรา
ดีครับ
จากบ้านพักเดินทางมาถึงเฟสแปดใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ไม่เกินสองนาที
ไม่เกินสองนาทีชิวๆเลยอันนี้ออกกำลังกายยังวันนี้
อันนี้ออกแล้วแต่ว่ายังไม่จบ
เออจะไม่เสร็จจะไม่เสร็จเดินเดินชิวๆที่บริเวณหน้างานก่อนนี่ ก็จะเดินชิวๆบริเวณหน้างานโอ้โหบัสท้องฟ้าสวยถ่ายรูปสิลูก ดูในไลฟ์สิบัสโอ้โหท้องฟ้าสวยมาก เนี่ยถ่ายรูปมุมนี้เนี่ย มุมนี้ก็สวยเนี่ยมุมบ้านเราเนี่ย มุมนี้ท้องฟ้าสวยนะครับเนี่ย นะ มุมนี้ท้องฟ้าสวยโอ้โหเมฆ แล้วก็จะมีสีฟ้าของท้องฟ้าแสงสาดส่องมา มีมีพระจันทร์ด้วยนะนี่ เห็นพระจันทร์แล้ว <coughs> มือใหม่สร้างบ้านขายอย่าทำแบบนี้กับผู้รับเหมาเด็ดขาด อย่าด่วนทำอย่าเพิ่งทำแบบนี้กับผู้รับเหมาเด็ดขาดคืออะไรครับ คือเอาผู้รับเหมามาร่วมโปรเจกต์ด้วยมาร่วม ทุนด้วยมาเป็นหุ้นส่วนด้วย บางคนมีแนวคิดด้วยนะ คือการที่เราไปติดต่อช่างติดต่อผู้รับเหมาเพราะเราอยากที่จะให้เขาเป็นหุ้นส่วน เพื่อที่เขาจะได้ออกเงินในการพัฒนาในการสร้างบ้าน เราก็เจรจาแบ่งแปลงเจรจาหาที่ดินของเราไปจะได้จะได้ใช้ทุนที่เรามีอยู่ให้น้อยที่สุด บางคนมีแนวคิดนี้ ฝากไว้เลยครับเพราะในส่วนของเรากับผู้รับเหมากับทีมงานช่างซึ่งยังไม่คุ้นเคยกันยังไม่รู้จักกันเนี่ย บอกไว้เลยครับมือใหม่ไม่ทันแน่นอน โอเคนะมือใหม่ไม่ทันแน่นอนข้อนี้คือสิ่งที่ <coughs> มือใหม่จะต้องระมัดระวังไว้อย่าง อย่างเป็นกฎเหล็กเลย นะครับมือใหม่ ห้าม ชวนผู้รับเหมามาร่วมทุนด้วย ในหลังแรกในเฟสแรก เพราะยังไม่รู้จักกันดี และในส่วนของมือใหม่เองในส่วนของตัวเราเองก็ยังไม่มีประสบการณ์อะไร อย่าคิดว่า เอาเงินของผู้รับเหมา เอาเงินของคนอื่นมาเริ่มสร้างหลังแรกง่ายๆมันไม่ใช่อย่างนั้น นะครับเพราะผู้รับเหมาเขาจะมีประสบการณ์เยอะกว่าเราแน่นอน รับรองวุ่นวายแน่นอน มีครับมี มีหลายๆท่านที่เริ่มอย่างนี้ แล้วก็เห็นความวุ่นวายมาเยอะมากๆแต่ก็มีบางท่านพอนะพอที่จะทำไปต่อได้ พอที่จะทำไปต่อได้แต่แบบที่แบบราบรื่นที่แบบโอเคเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ โดยเฉพาะท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่มีข้อมูลความรู้เขาก็มองว่า คุณ ยังไม่ทันเขาหรอกเออจะมาอะไรเยอะอะไรประมาณนี้ ระมัดระวังด้วยนะครับอยากให้เราได้สัมผัสคำว่าเจ้าของโครงการจริงๆได้บริหารจัดการมีอำนาจในการเลือกในการตัดสินใจจริงๆและอีกอย่างหนึ่งกรณีมือใหม่ถ้าเราเริ่มต้นแล้วเราไปเจออะไรที่มันแบบหนักๆจนบางครั้งเรารับไม่ได้ อาจจะฝ่อได้ดังนั้นนะครับวางแผนให้ดี ผู้ร่วมลงทุน ถ้าจะให้แนะนำคือยังไม่สมควรที่จะเป็นผู้รับเหมาหรือว่าเป็นช่างที่เราไปชวนเข้ามาร่วมงานด้วยยังไม่สมควร อาจจะเป็น ทีมงานผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกันนะครับเพื่อนอะไรลักษณะนี้เราไปเสนอโปรเจกต์เฮียเจ๊ที่รู้จักกันโอเคอย่างนี้ไปเสนอโปรเจกต์ได้ ยังไงก็ต้องมีสัญญาร่วมทุนอยู่แล้วแต่ไม่แนะนำให้ผู้ร่วมลงทุนเป็น ผู้รับเหมา ตั้งแต่แรกนะตั้งแต่แรกเพราะเรายังไม่เป็นงานและยังไม่รู้จักกันดีพอ นะครับ บ้านที่เราเห็นอยู่คือ Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ พิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมาสองร้อยเมตรอยู่ด้านซ้ายมือติดถนนลาดยาง เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ท้องฟ้าสวยมากๆ นี่น้องบอสกำลังถ่ายรูปใหญ่เลย อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปไปมุมนู้นนะได้ไหม ไหนดูดูดูรูปในกล้องที่ได้ไหม อ่าได้อยู่นะสวยอยู่นะสวยอยู่นะนี่ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา บ้านสวยๆอย่างนี้แหละครับนี่อยู่ติดกับถนนลาดยางเลย แต่ว่าจะมีถนนภายในโครงการของเราขั้นนะแล้วก็จะมีท่อระบายน้ำอีกทีหนึ่งนะไม่ใช่แบบติดเสียงดังอะไรนะครับ แต่คือเข้าออกสะดวกสบายแน่นอน เลยสหกรณ์นะครับสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมาสองร้อยเมตรอยู่ด้านซ้ายมือ มองเห็นบ้านสวยๆสองหลังคู่อย่างนี้เลย ตั้งแต่ไฟเสร็จนี่เราก็จะเปิดไฟโชว์ทุกๆเย็นอย่างนี้ใครผ่านไปผ่านมาปุ๊บเขาก็เห็นความสวยงามเวลาเราไลฟ์เวลาเราทำคอนเทนต์นะครับ มันก็จะเข้าถึงคนได้ดีขึ้นนะครับ รูปสวยๆบ้านสวยๆนี่จะเข้าถึงคนได้ดีขึ้นกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราเห็นนะครับก็จะทักมา มาเยี่ยมชมโครงการ นี่โอ้โหวันนี้สวยวันนี้สวยเพราะว่าที่จริงสวยทุกวันวันนี้สวยเป็นพิเศษ <laughs> เพราะว่าท้องฟ้าสวยได้ไงบอส ดูในไลฟ์สิท้องฟ้าสวยมาก เนี่ย
นู่นดูกันนู่น
ลูกค้ากำลังเยี่ยมชมบ้านหลังที่หนึ่งอยู่นะครับ เพื่อนแนะนำกันมานี่คือกลยุทธ์ของเรา เดี๋ยวสอบถามผู้บริหารบอสสักหน่อย ผู้บริหารบอสครับผมกรณีลูกค้าแนะนำกันมาเนี่ยทางโครงการเรามี รางวัลหรือว่ามีผลตอบแทนอะไรยังไงให้บ้างครับ จะให้อะไรบ้าง กรณีอย่างเช่นพี่อาร์มแนะนำเพื่อนมาเนี่ยทางโครงการให้อะไรพี่อาร์มบ้าง ให้อะไรเป็นสินน้ำใจยังไง ค่าแนะนำใช่ไหมลูก เป็นค่าแนะนำ อ่าเป็นค่าแนะนำ
กี่บาท
หลังละหนึ่งหมื่นสองหมื่น อ่าตามความเหมาะสม นะครับเป็นค่าแนะนำ แต่อย่างที่บอกครับก่อนที่เขาจะกล้าแนะนำเพื่อนเข้ามาเขาจะต้องมั่นใจก่อนว่าโครงการสามารถที่จะดูแลเพื่อนเขาได้ แล้วเขาจะมั่นใจต่อเมื่อเราจะต้องดูแลตัวเขานะครับดีก่อน หมายถึงดูแลลูกค้าเดิมดีก่อนดูแลคนที่แนะนำมาดีก่อนเขาถึงจะกล้าแนะนำคนอื่นมา นำไปใช้ได้นะครับนำไปใช้ได้นะตั้งแต่เราเปิดขาย Enjoy Home มาเนี่ย เราก็สามารถที่จะให้ นายหน้าให้ทีมงานให้คนรู้จักแนะนำลูกค้ามาลงได้แล้วก็มีค่าแนะนำให้ มีค่าคอมค่าอะไรให้แต่เราไม่ได้ให้แบบเป็น สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนั้นนะให้เป็นหลังๆให้เป็นหลังๆหลักๆคือเราขายเอง ขอบคุณนะครับคุณภูเก็ตคุณสุรการคุณเกษม นี่สีแบบซอฟๆเลย เข้ากับท้องฟ้า เข้ากับท้องฟ้า นี่หลังที่สามที่สี่เดี๋ยวเราจะตีผังเพิ่มนะครับ ห้าหกตีผังเพิ่ม แล้วก็จะถมดินเพิ่มบางส่วน อันนี้เฟสห้า ฝั่งตรงข้ามกันเป็นเฟสห้านะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งนู้นจะเป็นเฟสหกนะครับ เป็นผลงานของ Enjoy Home เราทั้งหมดนะครับ ถนนเส้นบ้านโนนขามทะเลสอมี Enjoy Home ประมาณ สี่ห้า เฟสแล้วส่วนที่เหลือจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง <laughs> นะครับแต่ฝั่งนี้น่าอยู่เพราะถนนเส้นนี้จะทะลุบายพาสได้ เชื่อมต่อมอเตอร์เวย์ได้ออก นากลางสูงเนินไปสีคิ้วออกไป ปากช่องปากช่องอะไรนั้นได้เลยโดยที่ทางสะดวกสบายมากๆไม่ต้องวนออกไปยูเทิร์นด้านหน้ามิตรภาพนะครับทะลุออกไปนี้ได้เลย เป็นเส้นบายพาสตัดใหม่ ความเจริญมาโอ้โหเห็นไหมครับรถวิ่งตลอด ทีมงานเราอยากดูบ้านสวยๆ เดี๋ยวพาไปชมภายในด้วยกันแล้วกันนะ นะฮะ รั้วด้านข้างเราใส่รั้วระแนง จัดยาวให้เลยลึกมากๆความลึกประมาณยี่สิบเมตร ความลึกของที่ดินแปลงนี้ อ่า นี่ไฟกิ่งลายใหม่ ไฟกิ่งลายใหม่สวยไหมครับผ่านไหมผ่านไหม ผ่านไหมครับคุณภูเก็ตลายนี้ ฮะ งานสีจะต้องมีการเก็บเพิ่มนะครับงานสียังไม่เสร็จนะงานสียังไม่เสร็จ นี่ไฟกิ่งลายใหม่ของเรา ฟุบไฟกิ่งมาเจอกับเสาโชว์สีน้ำตาลเนี่ยโอ้โหมันเข้ากันจริงๆ มันเข้ากันจริงๆอันนี้ ซาลาเปาไฟซาลาเปาแล้วก็ดาวไลท์ด้านหน้า แต่ภายในห้องรับแขกเราเจอไฟถาด ว้าวไฟถาด ไฟถาดมาสาดส่องกับกระเบื้องสีขาวลายครีมภายในห้องรับแขกจะเข้ากันมากๆทำให้พรีเมียมมูลค่าขึ้นทันที เดินเข้ามานะครับห้องรับแขกของเรากว้างกว่าสามเมตรห้าสิบคูณหกเมตรนะ เดินเข้ามาปุ๊บจะเจอ ลานโล่งๆตัวนี้เป็นพื้นที่เชื่อมไปห้องนอนต่างๆห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำ ขวามือสุดจะเป็นห้องนอนใหญ่ ที่มองเห็นโรงจอดรถมีห้องน้ำในตัวนะครับห้องนอนนี้มีห้องน้ำในตัว มีห้องน้ำในตัว นี่ห้องนอนนี้มีห้องน้ำในตัว ฟุบ ลายกระเบื้องสวยๆ ออกมาจากห้องนอนใหญ่ก็จะเจอห้องนอนที่สองของเรามีสามห้องนอน ประตูแล้วก็ใส่ลายใหม่นะครับประตูแล้วก็ใส่ลายใหม่ ยีของเราประตู คิง ใส่ลายใหม่ฟึบ ห้องนอนที่สอง ออกมาจะเป็นห้องนอนที่สาม ห้องนอนที่สาม สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบ ห้องครัวสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบ จะมีสองขนาดห้องครัว แต่หลังนี้จะได้สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตร ห้องครัวมีซิงค์ให้เรียบร้อย ใส่บานทั้งสองบานเลยนะครับนี่ใส่บานซิงค์ทั้งสองบานเลย แล้วดูกระจกด้านข้างห้องครัวสิครับ จัดแบบ เต็มให้เลยมีตั้งสี่สี่ช่องสี่บานใหญ่นะแล้วก็แบ่งแต่ละล็อกแต่ละล็อกให้มันสวยงาม แล้วด้านหลังก็มีหน้าต่างตรงนี้อีกเพื่อความโปร่งโล่งสบาย จัดให้แบบเต็มแล้วก็ใส่ประตูสไลด์ให้ ห้องครัว ใส่ประตูสไลด์บานใหญ่ให้ กว้างกว่าหนึ่งเมตรนะครับประตูสไลด์บานใหญ่ เพื่อป้องกันกลิ่นป้องกันเสียงต่างๆห้องน้ำรวมห้องน้ำรวมสองเมตรคูณสองเมตรห้องน้ำรวมสองเมตรคูณสองเมตร นะฮะ ลายเรียบง่ายใช้งานได้จริง สุขภัณฑ์คอตโต้ฐานเต็ม สุขภัณฑ์คอตโต้ฐานเต็มเนี่ย ประมาณนี้ พอออกมาปุ๊บเราก็จะเจอห้องรับแขกที่มีไฟถาดสวยๆอย่างนี้เลยนะมันดูพรีเมียมมาก เพิ่มมูลค่า บ้านหลังที่หนึ่งหลังที่สองก็จะหันหน้า มองเห็นถนนด้านหน้าโครงการตรงนี้ ถนนด้านหน้าโครงการแล้วก็ถนนสาธารณะเดิม ด้านหน้าก็จะมีที่นั่งหน้าบ้านนะครับเป็นรูปตัว แอล บันไดขึ้นลงง่ายๆเพียงแค่หนึ่งขั้นเท่านั้น บันไดขึ้นลงง่ายๆเพียงแค่หนึ่งขั้นเท่านั้น ดูกระจก กระจกอลูมิเนียมประตูเข้าบ้าน จัดเต็มให้เลย กว้างสามเมตรสูงสองเมตรยี่สิบน่าจะประมาณกว้างสามเมตรยี่สิบได้นี่มันกว้างขึ้น แต่ว่าสูงเนี่ยของเราจะมาตรฐานสองเมตรยี่สิบ เหลืองานสียังต้องเก็บความสะอาดแล้วอีกนะครับงานสียังไม่เสร็จนะงานสีของเรายังไม่เสร็จ ออกมาก็จะเจอบริเวณหน้าบ้านอย่างเงี้ยสวัสดีครับคุณติ๊ด บ้านสวยไหมครับผมบ้านสวยไหม มีลูกค้ามาดูบ้านนะครับเจรถกำลัง อธิบายทำความเข้าใจแล้วก็ช่วยวางแผนต่างๆ กรณีที่สวัสดีครับเจ๊หมวย รั้วสวยมากขอบคุณครับนี่เรามีบล็อกช่องลมอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกช่องลม กรณีที่ลูกค้ามาดูบ้านเราจะต้องสอบถามเขาสอบถามความต้องการสืบค้นหาปัญหา แล้วก็วางแผน นะฮะ กรณีลูกค้ามาดูบ้านเราจะต้อง พูดคุยสอบถามความต้องการนะเขาสืบค้นหาปัญหาให้เจอนะ แล้วก็ช่วยเขาวางแผน อย่าเอาแต่จะให้จองให้จองให้จองอย่างเดียวเขาเจอที่อื่นเยอะแล้ว สะดวกจองเลยไหมคะถ้าจองเลยตอนนี้ได้โปรโมชั่นนี้จองเลยไหมถ้ายังไงเราสามารถคืนเงินจองได้เขาเจออย่างนี้มาเยอะแล้ว ของเราจะต้องคุยก่อนว่าเขาต้องการอะไรเขามีปัญหาอะไรยังไงเราสามารถที่ช่วยเขาวางแผนอะไรยังไงได้บ้าง โอเคไหมครับเพราะเราคือเจ้าของโครงการมืออาชีพ นะครับ มุมนี้สวยไหม มุมนี้สวย สวยๆเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าเปิดไฟแล้วโรแมนติกมากใช่ไหม <laughs> สวยสวยสวย ด้านข้างบ้าน บ้านหลังนี้ก็จะอยู่ติดกับถนนด้านหน้าโครงการแล้วก็ถนนภายในโครงการนะเท่ากับหลังนี้จะติดถนนสองด้านนะครับ แล้วแต่ละด้านเนี่ยคือแปดเมตรขึ้นไปแปดเมตรแล้วก็เก้าเมตรสามสิบ ลองคิดถึงความโปร่งโล่งสบายที่ครับว่าจะโปร่งโล่งสบายขนาดไหน ไม่ใช่ว่าติดถนนสองด้านแล้วถนนด้านละสามเมตรห้าสิบด้านละสี่เมตรไม่ใช่นะ ถนนด้านข้างนี่แปดเมตร ด้านหน้าเนี่ยเก้าเมตรสามสิบ จะโปร่งโล่งมากๆลูกค้า ลูกค้ากำลังเดินอยู่กับเจ๊รถ อ๋อชอบมากเสียดายอยู่ใต้ใช่ไหม <laughs> อยู่จังหวัดไหนครับเจรถเจรถก็อยู่ใต้นะเจรถอำเภอสงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา เจรถ อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา มุมนี้สวยด้านข้างตรงนี้ก็สวย ด้านหลังก็สวย หน้าต่างเห็นไหมครับหน้าต่างตรงนี้เป็นหน้าต่างด้านข้างของห้องครัวนะ เวลาเราใส่แบบกว้างๆนี้แล้วก็จะมีการแบ่งช่องกระจก มันดูมีอะไรขึ้นมามันดูสวย แล้วขอบกระจกอลูมิเนียมสีดำเห็นไหมครับขอบกระจกอลูมิเนียมสีดำไปตัดกับบัวสีขาวที่เราติดด้านบนด้านล่างอ่ะ มันลงตัวพอดีแล้วบัวสีขาวที่เราตัดมันไปรับกับเชิงชายเห็นไหมเชิงชายตรงหลังคานะครับนะขาวๆถ้าสมมติเราใส่บัวแบบเป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะด้านข้างใส่ใส่ปิดเข้าไปนะ กลายเป็นมืดดูทึบดูแบบทึบทันทีดูแบบเยอะทันที อันนี้กำลังดี กำลังสวยพอดี รายละเอียดเล็กน้อยนะครับแบ่งปันกัน หาอยู่ยะลาทีมงานเราก็มีนะครับ ยะลานราธิวาสปัตตานีทีมงานทีมงานเรานี่จากยะลานราธิวาสเนี่ยเดินทางมาเรียนที่โคราชนะ <laughs> เดินทางมาเรียนที่โคราชบางรอบนี่ขับรถมานะครับบางรอบนี่ขับรถมาจากใต้เลยนะเพื่อมาเจอกันที่โคราชเพราะเรามีสัมมนาสดด้วย เราจะมีสัมมนาสดเฉลี่ยเดือนละหนึ่งครั้ง Super วี พี คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสด นะครับโดยเฉลี่ยประมาณเดือนละหนึ่งครั้งสอนตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่การหาที่ดินการวิเคราะห์ทำเลการดู กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย นะครับการทำสัญญาแบบมีเงื่อนไขกับเจ้าของที่ต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเลยกระบวนการขั้นตอนการก่อสร้าง เรียกว่า ครอบคลุม นะครับโดยเฉลี่ยประมาณเดือนละหนึ่งครั้งรอบต่อไปวันที่แปดที่เก้าตุลาฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ Super วี พี Course สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีรอบต่อไปวันที่แปดที่เก้าตุลาหกห้าเปิดให้จองสิทธิ์แล้วรอบหนึ่งรับเพียงแค่ยี่สิบท่านเท่านั้นฝากด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ด หรือ ไอ ดี ไลน์ อี เจ Home เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า ตุลาหกห้า สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสดนะแบบสัมมนาสดมาเจอกัน เดี๋ยวจะพาชมหน้างานสวยๆหน้างานที่มีคุณภาพอย่างนี้ด้วยแล้วก็บอกทุกข้อมูลทุกความลับเลย นะครับจองสิทธิ์มาก่อนได้เพราะรอบหนึ่งเรารับเพียงแค่ยี่สิบท่านเท่านั้นนะครับ บล็อกช่องลมพอมาทาสีพอมาอะไรแล้วโอเค ก็ถือว่าสวยงาม ก่อนหน้านี้ก็ คิดอยู่ว่ามันจะไปด้วยกันได้ไหมมันจะเป็นยังไงนะหรือว่าเราจะใส่ทึบๆเหมือนที่เคยใส่ทั่วๆไปแต่เราอยากที่จะมีลูกเล่นมีอะไรขึ้นมาแต่พอเริ่มงานสีเริ่มเก็บรายละเอียดต่างๆก็ดูสวยงามครับ ไอ้ตัวนี้คือบล็อกช่องลม อ่าขอบคุณคุณนัทครับผม ขอบคุณคุณจินตนากะจินตนานะครับ โอเคประมาณนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณประมาณนี้ ลูกค้ายังไม่กลับลูกค้ายังไม่กลับ ฝากอีกอย่างหนึ่งนะฝากอีกอย่างหนึ่งฝากเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง กรณีที่เราสามารถที่จะนัดลูกค้ามาช่วงเวลาเย็นๆอย่างนี้ได้ จะสวยงามมากๆ เพราะลูกค้าจะไม่รีบร้อนเขาเลิกงานแล้ว เขาสามารถที่จะมีเวลาคุยสอบถาม แล้วเขาก็จะใจเย็นมีอะไรสามารถที่จะบอกกล่าวเราได้ แล้วที่สำคัญคือ บรรยากาศมันจะดีสบายแดดไม่ร้อน แล้วถ้าบ้านเราเสร็จประมาณนี้มันอย่างที่ของผมเนี่ยอันนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยเนี่ยแล้วถ้าบ้านเราเสร็จอย่างเงี้ยพอเราเปิดไฟโชว์แล้วมันดึงดูด มันดึงดูดมันทำให้เขาเกิดความอยาก นะครับโอเคนะฝากเรื่องนี้ด้วย นะครับท่านใดที่สนใจ Super วี พี Course สอนมือใหม่สร้างบ้านในขายดีแบบสัมมนาสดเจอกันรุ่นต่อไปวันที่แปดที่เก้าตุลาหกห้านี้นะครับเปิดให้จองสิทธิ์แล้ว ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ด หรือว่า ไอ ดี ไลน์ อี เจ Home เก้าศูนย์เก้า ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะ อี เจ อี เจ ที่ย่อมาจาก Enjoy อี เจ Home เก้าศูนย์เก้า ประมาณนี้ อ่าบ้านสวยขอหมายเลขหนึ่งนะครับบ้านสวยขอหมายเลขหนึ่งหน่อย บ้านสวยขอหมายเลขหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจบไลฟ์ด้วยรูปบ้านสวยๆมุมนี้สวยดีนะ อ่าบ้านสวยขอหมายเลขหนึ่งบ้านสวยขอหมายเลขหนึ่งเดี๋ยวให้ทีมงานเรากดหมายเลขหนึ่งก่อน อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ่าขอบคุณมากครับผม เห็นการไล่สเต็ปสีด้านข้างไหมครับ เห็นการไล่สเต็ปสีด้านข้างไหม แล้วหลังคาที่สวยงามลงตัวอย่างนี้มันเกิดตั้งแต่ตอนที่โครงสร้างนะ มันเกิดตั้งแต่ตอนโครงสร้าง นะครับแล้วก็มาสัมพันธ์กับโครงหลังคา มาสัมพันธ์กับทีมงานมุงหลังคา ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆมันจะสัมพันธ์กันหมด ไม่งั้นมันจะไม่ได้ส่วนมันจะไม่ลงตัวเท่าไหร่ อันนี้คือความสวยงามลงตัวอ้าวสวยขอหมายเลขหนึ่งครับผมขอบคุณมากๆเย้ขอบคุณมากนะครับทุกๆคนแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อๆไปนะครับ อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทุกๆคน แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณคุณปามากครับ